เอ็งอะ อยากได้ข้าเป็นเมียหรือไม่
แล้วในที่สุดภาค 2 ของอนงก็มาแล้วนะครับทุกคน ภาค 2 เนี่ยเราน่าจะได้เห็นบทบาทหลาย ๆ บทบาทของโจแล้วก็อนงในหลาย ๆภพชาติเลยเนาะจะมีทั้งที่อนงเป็นนักรบเป็นผีปอบ เป็นคุณหนู แล้วมีความสัมพันธ์ตอนเด็กด้วยนะภาคเนี้ย ผมว่าภาคนี้น่าจะเป็นภาคที่โจไปปล้นบ้านอนงแน่ ๆ เลย ดูจากตัวอย่างแล้วเราก็จะได้เห็นว่าภาค 2 เนี่ยก็จะยังคงความเป็นผี comedy แล้วก็ตลกอยู่เช่นเคย แต่ก็หวังว่าความอบอุ่นหัวใจกันแบบเส้นโรแมนติกที่เราชอบมันตั้งแต่ภาคแรกอ่ะจะยังคงอยู่แล้วก็ชัดเจนในภาค 2 นี้เนาะแต่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่าผู้กำกับเขาจะเชื่อมยังไงอ่ะระหว่างภาค 1 ไปภาค 2 เพราะว่าในภาค 1 ตอนท้ายของเรื่องอ่ะเราได้เห็นว่าโจได้เสียชีวิตในวัยชราพร้อมกับกำไลของอนงที่อยู่บนข้อมือข้างขวา ก็เลยอยากรู้ว่าเชื่อมยังไงเนาะเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนัง100 ล้านอีกเรื่องหนึ่งแน่ๆ